ตัวอย่างการวาดรูปทรงสี่เหลี่ยม ขั้นตอนแรกให้นักเรียนนะคะ แบ่งเส้นกำหนดขนาด ความสูงของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการจะวาด ตอนต่อไปนะคะ กำหนดเส้นเฉียงด้านล่างและด้านบน กำหนดความกว้างด้านข้าง ของรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เราต้องการจะวาดนะคะ ลากเส้นเฉียงด้านซ้ายนะคะ ให้ขนานกับเส้นบนนะคะ กำหนดความกว้างที่เราต้องการ ด้านซ้ายจะให้แคบกว่าด้านขวาสักนิดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือปรับตกแต่งเส้นนะคะ ให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการนะคะ ลบส่วนที่สกปรกออกสักนิดหนึ่งนะคะ ให้เหลือแค่เส้นเค้าโครงลางๆ ต่อไปก็คือการกำหนดทิศทางของแสงที่ส่องตกกระทบวัตถุนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนลองลากทำเป็นเส้นเงานะคะ ของ ตัววัตถุนะคะ ที่ตกทอดลงไปที่พื้น ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ นักเรียนก็ใช้เส้นตรงแนวนอนนะคะ ในการลากให้ขนานกับตัวพื้นวัตถุขึ้นไปถึงด้านบน แล้วก็ใช้เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ไล่เส้นขึ้นไปนะคะ ให้มีน้ำหนักอ่อนกลางแก่นะคะ ค่อยๆไล่ไปฝนทับซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มน้ำหนักไปทีละ สเต็ปนะคะ ไล่จากล่างขึ้นบนนะคะ ค่อยๆ control น้ำหนักมือเราด้วยนะคะ ในระหว่างที่แรงเงาด้านส่วนที่ วัตถุนะคะ ไม่ค่อยโดนแสง ตรงใกล้พื้นตรงนี้ก็คือจะมีความเข้มมากกว่าด้านอื่นนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เข้มทั้งหมด มีการไล่ น้ำหนักเข้มกลางอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีการใช้เส้นตรง เส้นเฉียง แล้วก็เส้นนอนสลับกันไปมา ทับซ้ำกันไปเรื่อยๆนะคะ จนทำให้วัตถุของเรานะคะ มีพื้นที่เรียบเนียนนะคะ smooth เข้าหากันนะคะ ด้านข้างของรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านซ้ายนะคะ เราจะใช้น้ำหนัก อ่อนก่อนนะคะ ไล่เป็นเส้น ตรงแนวนอนเฉียงไปตามรูปทรงของวัตถุ ไปก่อนนะคะ น้ำหนักส่วนนี้จะต้องอ่อนกว่าด้านแรกที่เราทำนะคะ ตอนนี้นะคะที่ใช้ยางลบลบขอบของวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยมนี้เหมือนเป็นตัวช่วยนะคะในการทำแสงสะท้อน ฝั่งนี้นะคะเราก็ตกแต่งแสงเงาของเรานะคะ ไปเรื่อยๆด้านบนจะต้องเป็นสี ลายเส้นที่อ่อนที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่โดนแสงหรือในบางทีเราอาจจะไม่ ไม่ระบายเลยหรือเว้นว่างไว้นะคะ ขั้นตอนต่อมา เป็นช่วงของการทำ เงาตกทอดนะคะ ให้นักเรียนระบายนะคะ พื้นที่น้ำหนักอ่อนก่อนนะคะ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆเพิ่มความเข้มไป ความเข้มที่เข้มที่สุดก็คือเงาที่ใกล้กับวัตถุนะคะค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเว้นแสงไว้สักนิดหนึ่งก็คือการทำรีเฟล็กก็คือแสงสะท้อน จากพื้นขึ้นไปที่ตัววัตถุนะคะ ค่อยๆไล่ไป ไล่จากเข้มกลางอ่อนนะคะ ยิ่ง เงาไกลออกไปจากตัววัตถุเท่าไหร่ก็คือเงาก็จะยิ่งอ่อนลงนะคะค่อยๆใช้เส้นที่หลากหลายได้นะคะ ค่อยๆปรับเติมน้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะทำแบบ smooth ใกล้เข้มไกลอ่อน ตอนนี้นักเรียนก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ เก็บ ส่วนเกินของลายเส้นที่เราร่างเอาไว้ตอนแรกๆนะคะ ลบส่วนเกินออก ค่อยๆเก็บรายละเอียดน้ำหนักของงานให้ดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น